อำนวยการด้วยนะครับที่ที่ สแตนเลยนะครับแล้วก็
จึงได้เข้ามามีส่วนร่วมกับชุมชนในการ
ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยบงคณะกรรมการจัด
นะครับและก็สลับด้วยท่านกำนันนะครับถือว่าเป็นการร่วมใจของเรานะครับ ท่านกำนันครับ เออกี่อะไร เอออ่ะ เอาละครับขอเสียงปรบมือดังๆหน่อย โอ้โห
เป็นความภาคภูมิใจยิ่ง องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยบงถึง สิบเอ็ด
เดียได้เอารถตีมา อือจะจึจะเอาเอาเอาข้าบเหรียญได้ละเทียใส่กันเจียนปาดหมูสองใส่กันเจียนกินเบิดก่อนจังลูก
หมูสองไม่ต้องรู้แกกินให้มันเหมือน
กินเบิดก่อนกินเบิดก่อนจังลูกกินเบิดก่อนกินเบิดก่อนจังลูกกินเบิดก่อนจังลูก
กินให้มันเหมือนกินให้มันกินของ โอ้ ผู้ซอยยังไงมามึนแต่เลย ผู้ซอยครับผมในมามึนแต่ผู้
เป่า เป่าเป่าเหลียวเบิ้งคณะกรรมการเป่าเป่า
กันได้อยู่
เป่า
โอ้ยเอา
เป่าโอ้ยเป่า
คนที่หนึ่ง
เป่า
เราเก๋ฟรี อบตสมจิตครับอยากลองคาราโอเกะบอก ไปเลยนะครับ อบตสุรีไปละไปลองคาราโอเกะตัวไป ดูแล้วนะครับนี่แปลกๆบางโมนี่มึนหลาย มันได้กินแล้วมือทุบแตกไหมเนาะ มันจะไม่ได้กินแล้วบอกโอ้ไหม
ทันไม่ทัน
ถ้าเอาไปเลยหนึ่งพันบาท โอ้ เขาไปเบิกเงินอยู่เด้อ อ่าเอาเลยนะครับกันเองอาชีพนะครับอย่างหนักเลยท่านนายกให้กับทีมตมตนะครับถ้าชนะจะปิดจะไปเช่าเรือย้อนนะครับพาไปเที่ยวเขื่อนน้ำเงินนะครับประเทศลาวร้องคาราโอเกะกันเลย อ้าว
ทาตรงทางแดงมานี่ก็ได้นะ ตรงนี้ยังบอกพยานเลย
เอาเอาดูลูกไว้ เอาได้ลูกเตะมุมเอาช่วงมาจิ้งกันเดียว ลูกนี้เข้ามากลางสนามเอาบอลตกพื้นอ่ามงสกัดไว้แบ็คของเอาไว้ว่ามงสกัดไว้เอาเขาเท้าหมายเลขสิบหมายเลขสิบตกลงข้ามหัวไปให้หมายเลขเก้าหมายเลขเก้าหมายเลขเก้าบอลลงไม่ผ่านผู้เล่นของหินกองสกัดไว้ยัง ไว้ว่าสกัดกลับขึ้นไปเขาเท้าหมายเลขสิบเอ็ดหมายเลขเก้ามาเอาหมายเลขสิบสกัดไว้เขาเท้าหมายเลขหกหมายเลขหกของวงเหนือน้องแพรเอานะบอลนะ ส่งบอลนะที่นครปฐมก็เส้นข้ามไป ลูกยาวขึ้นไปใช้มาได้หนึ่งครั้งสกัดไปสกัดไปเลยเขาเท้าตะลิ้วตะลิ้วส่งไปหมายเลขสิบเอ็ดคุณ ว้า ไปทำที่ตรงนี้ได้ที่แปดครับ
เอาลูกไปบุกยิงอยู่ในแดนของห้วยว่าเราใช่ พี่น้องครับเศร้าหน้าเศร้าหลังกันคุณเพื่อนค้นหาบอลพ่อเรียบร้อยว่าหมายเลขสิบเก้าเริ่มมุดกินแล้วครับเตะไปในนั่นคือจะพื้นแพ้เออนะครับเอาไปสู่ยิงบอลไปทางคุณแต่หมายเลขหมายเลขหมายเลขก็มีเบอร์มุนปุ้ยมุนปุ้ยปุ้ยครับบอลไปไหนมาประตูเออจะไปเป็นไผ่ว่ามันเชียร์ได้ส่งผมแล้วแม่ เรื่องบาดหนักแต่ก็ยังได้บอล อ่าถึงเกียรติถึงจนครับตีบอลออกมาครับสมน้ำหนักสองขาเลย
โอ้ตอนนี้หลังจากที่ห้วยว่าในการได้ส่องไกลครับส่องลงไปแต่ว่าผู้เล่นของน้องหินหนองบัวนะครับนะก็ได้ส่องเหมือนกันครับเกือบเป็นประตูครับมาอยู่ที่ผู้เล่นของของห้วยว่าครับมองหาเพื่อนครับและคนที่จะจ่ายแต่ก็ยังดูบอลคุณอีกสองสามสี่ครับแล้วก็ยังไปได้ครับแล้วต่อบอลเข้าแดนกลางผู้เล่นของห้วยว่ายังเก็บบอลได้ยังไม่ทันที่จะตัดผู้เล่นของน้องหินยังได้บอลที่
กำแพงโอ้โห ตั้งกันอย่างแน่น
หมายเลขสิบเจ็ดต้น
ถ่ายรูปด้วยครับถ้าภาพที่ระลึกนี่คือทีมแชมป์และรองแชมป์และอันดับที่สามกดไลค์ด้วยครับกดไลค์ด้วย แล้วก็เขาคาลายให้ขอลาแล้วกัน มีแต่รอยยิ้มนะครับ